เข้ามาดูคลิปสนุกสนุก ของพี่ถุงทองและน้องถุงเงินกันได้นะครับและคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ไปรับชมคลิปวิดีโอกันเลยครับ ทุกคนดูนี่นะพี่ถุงทองทำอะไรให้ดูอ๋อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเป่ามาเป่าเป่า เป็นยังไงบ้างเอ้า นี่เป็นไงโถเฉาโถเฉาซะเลย ไอ้จกยักษ์นะพี่ถุงทองไม่จกยักษ์นะอ๋อจุ๊บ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 ปังปังโอ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ พี่ถุงทองวิ่งเร็วกันไหมอ่ะทุกคน ฮ่าแล้วน้องถุงเงินอยู่ไหนก็ไม่รู้ไม่มาวิ่งเล่นกับพี่ถุงทองเลย จึ๊บ จะเล่นอะไรต่อดีเนี่ย อ๋องงไปหมดน้องถุงเงินจ้าน้องถุงเงินมาเล่นกับไปถุงทองหน่อยเจ๊ ไม่ถุงทองก็เล่นคนเดียวนานแล้วนะ ออกมาเล่นกับพี่ถุงทองหน่อยให้ยอม เฮ้ย ไม่เข้าอุโมงค์ดีหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ย หรือว่าจะวิ่งไปข้างหน้าดี ไปไปไปจุ๊บจุ๊บจุ๊บอ้อไปเข้าห้องน้ำดีกว่า
น้องถุงเงินอารมณ์ไม่ดี น้องถุงเงินโดนพี่ถุงแงบคอมา เลยไม่อยากจะเล่นกับพี่ถุง เพราะพี่ถุงทองเล่นแรงมากเลย น้องถุงเงินเจ็บ น้องถุงเงินขอนอนนิ่งๆดีกว่านะคะทุกคน อืม เขาเล่นแรงไม่สนใจความรู้สึกน้องถุงเงินเลยอ่ะ แต่น้องถุงเงินก็จะหาวิธีเอาคืนนะ ไม่ต้องกลัวหรอก พี่ถุงโดนน้องถุงเงินเอาคืนแน่ๆแหละ แต่ตอนนี้เราต้องสงบก่อน
เสียงใครบ่นก็ไม่รู้นะแว่วแววว่ามีจะโดนเอาคืนนะปิดถุงทองไม่กลัวหรอกนะ เอ้ยจะโอ้ยเป็นไงล่ะปิดถุงทองคึกเป็นปิดแฉนเลยวันแน่ อ่ามาที่น้องถุงเงินมาแน่ มาเล่นกันแล้วเนี่ย
เฮ้ยจิ๊บ เฮ้ยจิ๊บ นี่เก่งจริงตามขึ้นมาเลย ชอบเงียบคอน้องถุงเงินมากเลยนะ เฮ้ยน่าเบื่อจริงๆเลยเล่นกับพี่ถุงเนี่ยเงียบแต่คอเงียบแต่คอเล่นก็แรง
พี่ไม่ได้เล่นแรงสักหน่อยน้องถุงเงิน ลงมาได้แล้ว พี่จะเล่นเบาๆนะทีแน่
เฮียบ เฮ้ยจิ๊บตีวิ่งวิ่งหนีวิ่งหนีจับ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 เห็นไหมอะตะกอนวิ่งตามน้องถุงเงินอีกแล้ว
พี่ไม่ทำแรงเลยพี่จะวิ่งเล่นเฉยๆให้น้องถุงเงินลงมาเถอะนะโอ้ยนะพี่จะมารอตรงนี้นะแล้วน้องถุงเงินก็ลงมานะ
ถ้าง่ายถุงเงินก็ไม่ลงหรอก ถุงเงินอยู่ตรงนี้แหละแบบ ถุงเงินสบายใจที่ทรายแบบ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  ว้ายอะไรติดพุงก็ไม่รู้นะแบบ คุณพ่อก็ช่วยน้องถุงเงินด้วยสิคะอย่ามัวแต่ถ่ายคลิปสิเฮ้ยให้น้องถุงเงินโดนไล่อยู่ตลอดเลย
เอ้าพ่อผิดอีก โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อช่วยน้องถุงเงินเองพ่อขอถ่ายคอนเทนต์ก่อน เออจุ๊บโอ๊ยปานกว่านี่หลอดอุโมงค์ให้ดูทีนึงอะ